หลานสาว
สวัสดีนะจ้าพี่น้องปกไปสุภูสุขคนมาพบมาพอกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บมื้อนี้กับมันมากับมาดามหน่อยแฟนเพจนะจ๊ะคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนจ้ากินแกงเฮ็ดค่ะเฮ็ดปวกเฮ็ดผึ่งนะคะหลานสาวเพิ่นไปหามากับตำแตงขนมจีนเพื่อน มาพร้อมกันสองช่องเลยเพื่อนมาเด้อมาเด้อแซ่บขนาดเลย ว้าวแล้วก็ไปก่อนนะจ้าทุกคนจ้า
ไปหามาจากป่าแบบสดๆเลยนะจ๊ะเนี่ย
อืม
อุ้ยมือสั่นตื่นเต้นเนี่ยกินเห็ดแซ่บๆอื้อหือ
ดอกบักใหญ่เนาะ
หลานสาวคนสวยแกงมาให้ขับรถมาสามสิบกิโล เป็นอยู่หลังกล้องเป็นบ่ออกกล้องอ่ะ
<laughs> ยางมาสวัสดีเพิ่นดูข้างหลังนี่
มาเลยมาเลยแม่ครัวมาลูกมาลูกมาเออมาสวัสดีจ้ามาสวัสดีจ้ามาลูกมา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอลเห็น
มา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  สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านี่นี่นี่ไปหามาเลยนะจ้าจากป่ามาเลยนะจ้าแกงมาให้เรียบร้อยเลยน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ ค่ะท่าอุเทน
อือหือ
อ่าอำเภอท่าอุเทนเพื่อน
จังหวัดนครพนมเนาะ
จังหวัดนครพนมเพื่อนเอ้ยแถวนั้นป่าเขาหลายหลายตาสะอ่อนซอนเด้อยามเฮ็ดออกน่ะเนาะ
อืม อืมตำบักแตงอะแซ่บ
แล้วบอก ยังไม่ได้ซิมตำแตงเลยเพื่อน
อืม สาวขอบคุณ อืม
ส่วนเพิ่นกินน้ำเพิ่นก็บ่กินเพิ่นบอกว่าเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นกินเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า <laughs>
บุญรัก
ลูกของลูกของพี่ชาย
บุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกนะอร่อยมากๆ
ค่ะ
ที่กับเขาวแซ่บเขาบอกว่าบ่เป็นคนขี้เหนียว
อืม
อืม แซ่บครับ
ไอ้เขาเอิ้นเฮ็ดหยัง น้องส้ม
เห็ดผึ่งไอ้นั่นหม้อ
ไอ้เพิงหมอเพื่อน แซ่บ
เห็ดผึ่งมือหม้ออาน้อยอะไร
อื ม
อืม ผึ่งหม้อกับผึ่งท้ามันเดียวกันบ่ลูก
คนละอย่าง
คนละอย่างค่ะ
อืม
อืม
อันนี้เห็ดผึ้งเขา
อืม
มัน
เห็ด
อืม
แซ่บ
ผึ่งขจรนะตัวแซ่บ
อืม
อืม
แดดกระซองหนาเพื่อนนั่งกินอยู่หนาบ้าน อาบแดดเพื่อน
ได้ได้บรรยากาศ
ได้บรรยากาศ
ครับครับ
บรรยากาศยามแลงตุ้มโฮมกินข้าว อืม
ไม่ได้พูดอะไรเอ้ยนะ
นั่นแหละลูกเอ้ย
อืม
เป็นว่ายาแซ่บแซ่บ ได้กิน มานี่
ได้บุญหลายๆสุขภาพแข็งแรงขนาดเพื่อน
แซ่บจริงแซ่บจัง
อืม เป็นดอกๆเลยนะ ดอกแบบใหญ่ๆเลยเพื่อน
สุดยอด
อืม
ไปซื้อเขานี่แพงมากเลยนะ
แพงแล้วจานกิโลนึงเนี่ยไม่ใช่โมแมนสี่ห้าร้อยเพิ่นบอก
หลายร้อยเลย อืม ใช่
อืม
หม้อนี้น่ะน่าจะเป็นพันเลยหลานไปหามา
อืมส่งค่าน้ำหมดน้ำมันรถสองร้อย
หลานสาวหลานสาวแอบแอบแอบถ่ายรูปแอบอัดคลิปอาอาเอาเลยอ่ะคนสวยเอาเลย
อืมเอาเลย creator ใหญ่
ถ่ายให้ถ่าย
ถ่ายให้น้องบอลดู
ค่ะถ่ายให้คุณแม่ดู
แซ่บหลาย บอกคุณแม่สุขภาพแข็งแรงเลยพี่ออน
เออ
อืมจบแท้
โอ้ยเมื่อกี้เนี่ยเราลืมนึกเนาะ
ๆ
ตักแยกไว้แล้วเอาไปถวายพระให้ป้าตุ๊ก
ไม่ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรเราตักไม่ไม่เป็นไรบัดยัง
พรุ่งนี้
เราเรายังไม่ได้ชิมไม่เป็นไร
ว่าบัดยังว่า เรายังไม่ได้ชิม
อ่าโอเคโอเค
ค่ะ
แม่นไปไปก่อน
อืม อืม
อะไรอยู่ลงไปให้แม่จะข้าว
จ้า
เดี๋ยวเพิ่งว่าแม่อัดกินกัน
อืม
เดี๋ยวช่องนี้เดี๋ยวแซ่บบ่
ครับ
ขาขนาดเนาะ
โอ้ยอยากคู่แห้งค่ะแต่
อืม
มันจะไม่ใช่เองไป
บ่เคยกินแกงเห็ดแซ่บปานนี้เออค่ะ
เฮ็ดมันเจ็บ
หืม
เยอะ
วิถีบ้านๆคนอีสานนั่งกินข้าวฟลอฟลอนั่งกินข้าวกับพื้น
โทรศัพท์บ่คือกันนะเพื่อนคนละรุ่น ป้านี่เนาะน่าสิทำมาแบบเป็นดอกใหญ่ๆเลยเนาะ
อ๋อ
คุณนะสะอ่อน
ก็ย่าเคี้ยวไม่ไหว
ใหญ่ๆมันพอขอบปาก
อืมหัวเราะ มาบอกสิปั้นช่องให้
หัวหว่างกินดังโดนเพิ่งเห็นว่าถั่วแกงเฮ็ดบ่เข้าเฟรม
กินตังดวนกับโบเห็นอันตำบักแตงเขาเฟรมคือกัน
เห็นแต่ตอนข้าวปุ้นบ่
อืมนั่นจะตอนเขาปุ้น
อืม
แซ่บพอดีเลยนางเลย
ครับ
พูดนะเผ็ด ใส่ใส่แต่ผักติ้วค่ะเพื่อนเพิ่นบ่ได้ใส่ผักชะอมแต่เฮาทางนี่มักใส่ชะอมเราใส่ชะอมมันสิแซ่บมันสิหอมแล้วแต่คนมักหั้นนะคะ
ผักนางเลิศ
อืม แต่ผักนางเลือบ่เข้ากันดอก
เหมาะ
ต้องเป็นผักชะอมกับผักติ้ว
อ๋อ
ผักอีตูบางเทื่อค่ะเวลา
ทางบ้านเพิ่นบ่ใส่
อืม
อีตู่นางเลิศผักติ้วสามอย่าง
อืม อืมดอกใหญ่ขนาดเลยเพื่อน
แซ่บจนจุกแซ่บจนเว้าบ่ออก คันเว้าเลยคันเว้ามันสิมันมันมันสิตักบ่ทัน
กินแต่น้ำตา
หยอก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 
แต่มันเป็นเด็กน้อยบอก แม่เฮ็ดกับข้าวหั่นนะนี่กระจองกระจองนะ
ต้องนั่งรวมพร้อมกัน
โอ้ย
มีความสุขมากได้กินแกงเห็ดหลานสาว
อร่อยมากแซ่บๆ
เป็นความตั้งใจเนาะขับรถมาตั้งสามสิบกิโลเนี่ยอาน้อยนับถือใจแล้ว
ขอให้น้องส่งบุญค้ำบุญสู้สุขภาพแข็งแรงเด้อละอีหลาเด้อให้เจ้าลำลำรวยๆ
อาน้อยนับถือใจไหมลูก
จบแท้ๆซาทุลูกเอ้ยแกงอันเฮ็ดมาให้พวกอาอากินอะพ่อเพิ่นเป็นอ้ายเฮาเพิ่นผู้ที่สาที่สองนะเพื่อนอืม
ค่ะค่ะ อ่า
เป็นอ้ายผู้ที่สองเพิ่นก็ได้แต่เพิ่นอยู่อำเภอท่าอุเทนห่างจากจังหวัดนครพนมประมาณยี่สิบหกกิโลนะเพื่อนเอามาให้อาอา
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ทั้งเพื่อนในและต่างประเทศสำหรับ
จ้า
กะขออนุญาตบ๊ายบายนะคะเด้อเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
แล้วมาพบมาพอกันไหมกับตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะจ๊ะเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หัวลานกันได้สวัสดีค่ะ
พักกันหัวกันเพื่อนเอ้ยสองทรงมาตำกันกระทั่งนี้กับสิพออำพาลาจากคือกันบัดนี้ค่ะขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นี่ด้วยค่ะเด้อกับช่องน้อยๆของตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะจ๊ะเพื่อนจ๋าบัดมาพบมาพอกันใหม่นะคะ ทุกคนบ๊ายบายมาดามหน่อยแฟนเพจสวัสดีจ้า
จ้า